สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั๊มวิว TikTok แบบยอดขึ้นทันที งานไวมากลองทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเข้า Google แล้วพิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ ที เอช ดอท คอม สะกดแบบนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ที เอช ดอท คอม จากนั้นกดค้นหาแล้วเข้าเว็บไซต์ทำให้ ที เอช ดอท คอม ได้เลย พอถึงหน้าเว็บไซต์นะคะ กดคำว่าสมัครใช้งานตรงด้านบน แล้วกรอกข้อมูลทุกช่องเพื่อทำการสมัครใช้งานค่ะ ข้อมูลจะมีชื่อผู้ใช้เราตั้งเองได้เลยนะคะ ใส่อีเมลของเราตั้งค่ารหัสผ่านให้เป็นตัวเลข แปด ตัว พอกรอกครบทุกช่องแล้วให้กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ และด้านล่างจะมีคำว่าสมัครใช้งานให้เรากดสมัครใช้งานได้เลย หน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเติมเงินเข้าระบบกันค่ะ วิธีการเติมเงินเข้าระบบให้กดคำว่าเติมเงินตรงซ้ายมือ และแอดไลน์ไปที่ Line แอดทำให้มีตัวแอดข้างหน้าแบบนี้นะคะ หรือถ้าสะดวกคลิกลิงก์ไลน์สามารถคลิกลิงก์ไลน์ตรงนี้ได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราจะทำการแอดไลน์และทักหาแอดมินกันนะคะ เพื่อเติมเงิน ก็เข้าไปที่ ไลน์ แล้วกดคำว่าเพิ่มเพื่อนหรือสัญลักษณ์ตรงนี้ กดค้นหาเพื่อนแล้วนำ ไอ ดี ไลน์ เมื่อสักครู่นี้มาใส่นะคะ เป็นตัวแอดแล้วตามด้วย ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ จากนั้นกดค้นหาแล้วกดเพิ่มเพื่อนไปที่ ไลน์ นี้ได้เลยค่ะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบให้เราทักเข้าไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ว่าเราต้องการเติมเงิน แอดมินจะตอบกลับมาพร้อมกับส่งช่องทางการเติมเงินเข้าเว็บไซต์มาให้ เราสามารถชำระเงินโอนเงินได้เลย และส่งเป็นชื่อ user กับสลิปหลักฐานการโอนเงินให้แอดมินได้เลยนะคะ แค่นี้เลยค่ะทุกคน หลังจากนี้แป๊บหนึ่งแอดมินก็จะทำการเติมเงินเข้าระบบให้เรา สามารถเช็คได้จากหน้าเว็บไซต์เลยนะคะ ว่าจะมียอดเงินเพิ่มขึ้นจริงด้วย ต่อไปค่ะ ให้เข้าไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ แล้วดูที่หัวข้อหมวดหมู่ เข้าไปที่คำว่า TikTok ต่อไปค่ะหัวข้อบริการ เลือกคำว่าเพิ่มวิววิดีโอ TikTok นะคะ แล้วเราก็นำลิงก์คลิป TikTok ที่เราต้องการเพิ่มวิวมาใส่ ใส่จำนวนกดส่ง แค่นี้เลยค่ะทุกคนวิธีการทำง่ายมากๆ ต่อไปเราไปเช็คยอดกันที่หน้าคลิป TikTok ของเรานะคะ ว่ายอดขึ้นไหม ก็ดูก่อนค่ะว่าตอนเริ่มต้นเรามีอยู่กี่วิว สักพักหนึ่งก็ให้เรากด refresh ค่ะ พอ refresh แล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยค่ะ ว่ายอดวิว TikTok ของเราเพิ่มขึ้นจริงด้วย ถ้าใครสนใจอยากได้ยอดวิวคลิป TikTok แบบนี้เข้าไปสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทำให้ ที เอช ดอท คอม สะกดแบบนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ยู เอ็ม เอช เอ ไอ ที เอช ดอท คอม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับด้วยนะคะ